สวัสดีค่ะทุกทุกท่านค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่คนแชร์ข่าวแชร์เรื่องจริงฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่ว่าท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของคนแชร์ข่าวแชร์เรื่องจริงนั่นเองนะคะและโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟัง เพราะว่านี่เป็นดวงรวมและเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะชาวราศีกรกฎท่านสามารถดูได้ทั้งลัคนาและราศีเกิดนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะชาวราศีกรกฎท่านสามารถดูได้ทั้งลัคนาและราศีเกิดค่ะชาวราศีกรกฎทุกท่านคะในช่วงที่ดาวอาทิตย์ย้ายดวงชะตาของท่านจะเป็นยังไงบ้างหากท่านตั้งใจที่จะทำอะไรเป็นพิเศษจะสำเร็จหรือไม่มีโชคลาภไหมและมีเรื่องอะไรบ้างหรือไม่ที่ท่านจะต้องใช้ความระมัดระวังเป็นพิเศษมารับฟังกันเลยนะคะ ดาวอาทิตย์ย้ายในครั้งนี้จะย้ายในวันที่ สิบสี่ มีนาคมไปจนถึงวันที่ สิบสาม เมษายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ในช่วงระยะเวลานี้หนึ่งเดือนเต็มพอดีกับการย้ายรอบนี้นะคะดาวอาทิตย์คือเจ้าเรือนการเงินของท่านนะคะชาวราศีกรกฎและการเงินจะย้ายมา สู่เรือนสุภะค่ะฟังแล้วชื่นใจแทนเลยนะคะการเงินบวกสุภะถือว่าโชคดีมากๆการเงินบวกความสุขชาวราศีกรกฎทุกท่านค่ะหลังจากวันที่ สิบสี่ มีนาคมเป็นต้นไปดวงชะตาของท่านนั้นจะเกิดการเปลี่ยนแปลงจะค่อยๆเกิดการเปลี่ยนแปลงค่ะและจะเป็นการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นซึ่งมันอาจจะไม่ทันใจคนที่ใจร้อนมากนักหรือคนที่กำลังลำบากมากนักยังไงก็ขอให้อดทนนิดนึงนะคะเพราะว่าดวงจะค่อยๆดีขึ้นในช่วงระยะเวลานี้เป็นช่วงที่บุญเก่าที่ท่านเคยทำจะหนุนนำสิ่งดีๆมาให้ดวงชะตาของท่านจะค่อยๆดีขึ้นนะคะหลายสิ่งหลายอย่างที่ท่านมีความรู้สึกว่ามันเหนื่อยมากทำอะไรก็ติดติดขัดขัดไปหมดไม่ค่อยจะราบรื่นผู้หลักผู้ใหญ่ก็ไม่ค่อยปลื้มในช่วงที่ผ่านมาอึดอัดใจมากๆกับเรื่องนั้นเรื่องนี้ในช่วงระยะเวลานี้ปัญหาบางปัญหาสิ่งที่ท่านอึดอัดลำบากใจจะค่อยๆคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีขึ้นท่านไม่ต้องมานั่งแบกรับปัญหาที่หนักอึ้งเหมือนเช่นกับช่วงที่ผ่านมาปัญหาจะได้รับการแก้ไขหรือว่ามีทางแก้ทางออกบางปัญหาก็จะจบลงด้วยระยะเวลาที่มันเกิดขึ้นมานานจะจบลงด้วยตัวของมันเองด้วยซ้ำท่านจะมีข่าวดีมีโชคมีลาภคนเมตตาช่วยเหลือคนนิยมชมชอบมีเสน่ห์นะคะมีเรื่องราวน่าตื่นเต้นดีใจเกิดขึ้นจะเกิดเหตุคาดไม่ถึงกับดวงชะตาค่ะท่านมีดวงได้สิ่งของที่มีราคาแพงนะคะได้ทรัพย์สินมีค่าแต่ก็ต้องขอบอกล่วงหน้านะคะว่าคำว่าสิ่งของมีราคาแพงแต่ละท่านนั้น จะไม่เหมือนกันนะคะ แต่ท่านจะมีความรู้สึกว่าเป็นสิ่งของที่มีราคาแพงสำหรับตัวท่าน ท่านจะได้รับข่าวที่ท่านรอคอยค่ะ ไม่ว่าท่านกำลังรอคอยข่าวอะไรอยู่ก็ตาม ช่วงนี้เหมาะแก่การเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆ หรือเหมาะแก่การเริ่มต้นทำสิ่งใหม่ๆนะคะ หรือเหมาะแก่การศึกษาหาความรู้เพิ่มเติม เพราะว่าท่านจะได้ครูดีได้อาจารย์ดีนั่นเองค่ะ ที่สำคัญที่สำคัญนะคะ หากที่ผ่านมาท่านตั้งใจที่จะทำอะไรก็ตาม ในช่วงระยะเวลานี้ทำได้เลยค่ะ เช่นสำหรับบางท่านนะคะ มีงานประจำทำอยู่แล้ว ท่านก็มีความคิดว่าอยากจะหางานพิเศษทำควบคู่กับงานประจำ หากท่านขยันขนขวาย เริ่มมองหาโอกาสและไม่กลัวความเหนื่อยยากลำบากนะคะ งานหนักก็อดทน ท่านทำได้ไม่เป็นไร ช่วงนี้ท่านมีดวงจะได้ทำงานพิเศษควบคู่กับงานประจำค่ะ และช่วงระยะเวลานี้ไอเดียใหม่ๆจะเกิดขึ้นนะคะ บางท่านก็จะมีการตัดสินใจนำเงินไปลงทุนหรือว่าต่อยอด เป็นช่วงที่ท่านขยันขนขวาย จะมีพลังบางอย่างมากระตุ้นให้ท่านอยากจะทำอะไรเพิ่มมากขึ้น อยากทำนั่นทำนี่โปรเจกต์นี้เรียกได้ว่าเต็มไปหมดเลยนะคะ บางท่านก็อยากมีอาชีพเสริม บางท่านก็เริ่มที่จะเปิดตัวทดลองรับงานพิเศษทำควบคู่กับงานประจำ บางท่านก็มีความคิดอยากจะออกนอกกรอบดูบ้าง อยากทดลองทำในสิ่งที่ท่านยังไม่เคยได้ทำมาก่อนนั่นเองค่ะ หากท่านอยากจะทำอะไรก็ตามนะคะ นับจากนี้เป็นต้นไปท่านจะได้ลงมือทำ หากท่านตั้งใจที่จะไปไหนก็ตาม ท่านจะได้ไป บางท่านจะได้เดินทางไกลไปถึงต่างถิ่นต่างแดน ชีพจรลงเท้า จะมีเหตุการณ์ที่ท่านต้องเดินทางเป็นระยะระยะนะคะ ที่สำคัญบางท่านนั้นจะได้เดินทางแบบปุบปับฉับพลันแบบไม่ทันตั้งตัว คนรอบข้างก็จะกลับมาให้การช่วยเหลือดีขึ้น โดยเฉพาะเรื่องเงินเงินทองทองค่ะ ช่วงนี้ท่านจะมีโชคลาภมีข่าวดีด้านการเงิน มีคนคอยช่วยเหลือ support ช่วยท่านแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่าย ท่านจะสังเกตได้เลยนะคะว่าท่านจะหายใจหายคอได้โล่งขึ้นในเรื่องเงินเงินทองทอง ท่านจะจัดการกับภาระหนี้สินต่างๆที่ท่านมีอยู่ได้ดี การงานของท่านก็ราบรื่นและคล่องตัวมากขึ้นค่ะ ถึงแม้ว่าจะมีปัญหามีอุปสรรคอยู่บ้าง แต่ก็มักจะเป็นปัญหาที่แก้ไขได้ง่าย ปัญหาจะไม่คาราคาซังและท่านจะมีคนคอยช่วยเหลือนะคะ จะมีคนยื่นมือเข้ามาช่วย ถามว่าเหนื่อยไหมในช่วงระยะเวลานี้ก็ดวงดีขึ้นแล้วนี่ ยังคงเหนื่อยนะคะ เพราะงานเพิ่มขึ้นค่ะ คนเดียวทำงานหลายหน้ารับผิดชอบหลากหลายอย่างในเวลาเดียวกัน บางท่านพอว่างจากงานประจำท่านก็ต้องต่อด้วยงานพิเศษหรือว่าอาชีพเสริมทันที และที่สำคัญช่วงนี้จะมีคนเรียกใช้ไหว้วานท่านให้ทำงานบางอย่างให้ และนี่ก็จะเป็นที่มาของงานพิเศษและรายรับพิเศษด้วยเช่นเดียวกัน ค่อนข้างยุ่งและเหนื่อย แต่ว่ามันจะเป็นการเหนื่อยแล้วดีเหนื่อยแล้วได้ เหนื่อยแล้วไม่มีคำว่าขาดทุน โดยเฉพาะท่านใดที่เป็นพ่อค้าแม่ขาย ช่วงนี้พยายามกระตุ้นยอดขายและจัดโปรโมชั่นที่หลากหลายนะคะ พลิกแพลงการขายอย่าขายแบบเดิมๆ ลดแลกแจกแถมได้ก็ให้ทำ ค้าขายอย่ามัวแต่นั่งคิดเล็กคิดน้อยนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงที่เหมาะแก่การส่งเสริมการขาย และหากท่านให้ใจลูกค้านะคะ ลูกค้าจะให้ใจท่านตอบแทนกลับมา ลูกค้าจะช่วยเหลืออุดหนุนสินค้า ช่วยท่าน ซื้อสินค้า ช่วยซื้อสินค้าของท่านทีละเยอะๆ ทีละหลายๆชิ้น เขาจะช่วยแชร์ช่วยกันแนะนำไปกันปากต่อปากนะคะ หากท่านขายสมมุตินะ ท่านขายอาหารตามสั่ง เขาก็จะแชร์กันไปว่าอาหารตามสั่งร้านนี้อร่อยนะ สะอาดนะ ดีนะ แม่ค้าก็พูดจาดี ต้อนรับดีนะคะ ดวงเริ่มดีอย่าอยู่เฉยๆนะคะ ปรับเปลี่ยนการขายพลิกแพลงการขายค่ะ ท่านมีดวงได้ออเดอร์ที่จะทำให้ท่านชื่นใจ มีเงินหมุนเวียนในร้านค้าได้ดีขึ้นและคล่องตัวขึ้น เป็นช่วงที่ชาวราศีกรกฎจะค้นพบช่องทางใหม่ๆ ในการทำงานหาเงินเพิ่ม เป็นช่วงที่ท่านขยันทำงาน เรียกได้ว่าพร้อมสู้ พร้อมลุย งานยุ่งงานเยอะเข้ามาเถอะ ท่านกลับมีความสุขในการทำงาน ไม่ค่อยมีอารมณ์เบื่อเซ็งงานหรือว่าไม่ค่อยอยากจะลาออกจากงานเหมือนช่วงที่ผ่านมานะคะ และที่สำคัญผู้หลักผู้ใหญ่ก็กลับมาให้การช่วยเหลือท่านดีกว่าช่วงที่ผ่านมา ผู้ใหญ่จะคอยช่วยเหลือส่งเสริม ผู้ใหญ่จะเปิดโอกาสให้ท่านได้รับผิดชอบโปรเจกต์ที่มีความสำคัญ เปิดโอกาสให้ท่านได้โชว์ฝีมือ ได้โชว์ศักยภาพในการทำงานนั่นเองนะคะ ที่สำคัญช่วงนี้ ท่านทำงานดีผลงานเข้าตาผู้หลักผู้ใหญ่ มีดวงได้ทำงานแทนคนอื่น จะได้แก้ไขกับปัญหาที่คนอื่นทำผิดพลาด มีงานแก้งานซ่อมเข้ามาให้ท่านได้รับผิดชอบ และที่สำคัญท่านทำได้ผลงานออกมาเป็นที่น่าพอใจค่ะ เป็นช่วงที่ท่านจะโดนผู้หลักผู้ใหญ่หรือว่าหัวหน้างาน เรียกใช้ไหว้วานค่อนข้างบ่อยนะคะ และขอให้ท่านนั้นตั้งใจทำงานที่ได้รับมอบหมายให้เต็มที่ เพราะงานที่ท่านได้ทำในช่วงนี้จะนำสิ่งดีๆมาให้ท่านในเวลาต่อมา งานที่ท่านทำในช่วงนี้นะคะ มักจะเกิดจากผู้หลักผู้ใหญ่ค่ะ ตั้งใจที่จะมอบหมายให้ท่านทำ เพราะผู้หลักผู้ใหญ่นั้นกำลังผลักดันส่งเสริมท่านอยู่ เป็นช่วงที่เหมาะแก่การสะสมผลงานนะคะ ผู้ใหญ่กำลังจับตาดูผลงานของท่านอยู่ อย่าเพิ่งขี้เกียจ อย่าเพิ่งขาดลามาสาย จากนี้ไปดวงชะตาของท่านเริ่มที่จะดีขึ้นแล้ว งานจะให้โชคให้ลาภให้ความสำเร็จ ยิ่งทำยิ่งได้ ยิ่งขยันยิ่งดี ยิ่งเหนื่อยยิ่งได้นะคะ ให้ทำงานให้เยอะเข้าไว้ท่านมีดวงได้ทรัพย์สินเงินทองได้รับความชื่นชมได้ชื่อเสียงคนเมตตาช่วยเหลือส่งเสริม support หนุนหลังนะคะ หากท่านได้รับมอบหมายให้ทำอะไรก็ตาม อย่าบ่นอย่าเถียงทำงานให้มาก เงียบได้เงียบในช่วงระยะเวลานี้จะเป็นผลดีต่อตัวท่านที่สุดนะคะ ถึงแม้ว่าท่านจะอยากทำหรือไม่อยากทำก็ตามอดทนทำไปก่อน เถียงไม่ดีเงียบดีที่สุดค่ะ การงานก็ต้องโปร่งใสตรวจสอบได้อะไรที่ไม่ดีอย่าทำนะคะ บุญเก่าที่ท่านเคยทำจะหนุนนำสิ่งดีๆมาให้ท่านค่ะ ช่วงนี้นะคะท่านทำดีได้ดี แต่หากทำไม่ดีสิ่งที่ท่านทำมาเอ่อสิ่งที่ท่านกำลังทำในเรื่องที่ไม่ดีจะเกิดเหตุ เกิดเรื่องวุ่นวายขึ้นทันตาเลยทีเดียว ฉะนั้นช่วงนี้นะคะขอให้ท่านนั้นทำสิ่งดีๆขยันทำงานค่ะ ช่วงนี้ท่านจะได้รับข่าวบางอย่างที่ทำให้ท่านนั้นตกอกตกใจและเป็นทุกข์วิตกกังวลใจอยู่บ้าง ยังไงก็ขอให้ท่านมีสติอยู่ตลอดเวลาและระมัดระวังคำพูดนะคะ ใจเย็นๆอย่าหัวร้อน ข้อดีค่ะคู่ครองคนรักจะช่วยเหลือ support ท่านด้านการเงินได้ดีกว่าช่วงที่ผ่านมานะคะ ท่านมีดวงได้เงินที่ท่านคาดไม่ถึงค่ะ ไม่คิดว่าจะได้กลับได้ มีข่าวดีเกี่ยวกับมรดกทรัพย์สิน โดยภาพรวม ดาวอาทิตย์ย้ายรอบนี้ท่านดีขึ้น ทั้งการงานและการเงินนะคะ หากที่ผ่านมาการเงินของท่านค่อนข้างที่จะติดขัด ช่วงนี้ท่านจะดีขึ้น บางท่านก็จะมีรายรับมากกว่าหนึ่งช่องทาง ท่านมีดวงได้เงินจากช่องทางใหม่ๆ ซึ่งท่านยังไม่เคยได้มาก่อน ปากมีเสน่ห์ ปากให้โชคให้ลาภ มีเสน่ห์นะคะ คนเมตตานิยมชมชอบ ท่านจะมีข่าวดีจากการเจรจาต่อรอง มีคนคอยช่วยเหลือ ระมัดระวังผู้หลักผู้ใหญ่ภายในบ้านป่วยไข้ไม่สบาย และช่วงนี้อย่าไว้ใจคนอื่นมากจนเกินไป อย่าเชื่อใจคนอื่นมากจนเกินไป โดยเฉพาะคนใกล้ชิดญาติพี่น้อง ท่านมีดวงถูกหลอกถูกโกง มีดวงจะเสียเงินในส่วนที่ไม่สมควรจะเสีย มีดวง มีคนจ้องที่จะเอารัดเอาเปรียบท่านเรื่องเงินเงินทองทอง ฉะนั้นจะช่วยเหลือใครในช่วงนี้ คิดให้รอบด้าน คิดให้รอบคอบ แล้วค่อยตัดสินใจว่าจะช่วยหรือไม่ช่วยนะคะ ห้ามให้ใครกู้ยืมเงิน เพราะว่าท่านมีดวงถูกหลอกถูกโกง หากท่านนั้นเผลอให้ใครหยิบยืมเงินไป เขาจะไม่คืนเงิน เขาจะไม่ทำตามคำพูดนะคะ ข้าขออวยพรให้ชาวราศีกรกฎทุกท่านโชคดีมีความสุขค่ะ กราบขอบพระคุณทุกๆการติดตาม เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ